เคยไหมครับที่รู้สึกว่าของในบ้านเริ่มเยอะเกินไป หรือธุรกิจเริ่มโตแต่ยังไม่มีพื้นที่เก็บของ ในวันนี้มีธุรกิจหนึ่งที่เข้ามาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะและกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดแม้เศรษฐกิจจะผันผวนแต่มูลค่าตลาดกลับเพิ่มขึ้นทุกปี ธุรกิจที่ว่านี่คือธุรกิจ Self Storage และบริษัทที่ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในไทย Storage Asia จำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันว่า i-Store วันนี้ซันจะพาทุกคนไปเจาะลึกโมเดลธุรกิจที่ไม่ใช่แค่ Self Storage แต่กำลังจะกลายเป็น Storage Solution Provider ที่ครอบคลุมที่สุดในประเทศไทย Storage Asia จำกัดมหาชน บริการให้เช่าห้องเก็บของแบรนด์ i-Store ปัจจุบันเปิดให้บริการแล้ว 10 สาขา เน้น location กรุงเทพชั้นใน และแนวรถไฟฟ้าเพื่อตอบโจทย์คนเมือง และกำลังดำเนินการก่อสร้างสาขาที่ 11 สาขาเอกมัย ซึ่งจะเปิดให้บริการในช่วงเดือนมกราปี 2569 บริการห้องเก็บของหรือ Self Storage ของ i-Store มีพื้นที่ให้บริการตั้งแต่ 0.72 จนถึง 25 ตารางเมตร โดยส่วนมากลูกค้าของเราจะจัดเก็บของใช้ส่วนตัว กระเป๋าเดินทาง ของใช้ต่างๆ ภายในบ้าน ของสะสม หรือจะเก็บของใช้ในบริษัทก็ได้นะครับ เรามีห้องให้บริการ 2 ประเภท ห้องอุณหภูมิปกติ และห้องแอร์ครับ นอกจากนี้ i-Store ยังมีบริการห้องเก็บไวน์มีการควบคุมอุณหภูมิความชื้นอย่างเหมาะสม และเราจัดเก็บในห้องที่มั่นคงกันแรงสั่นสะเทือน มีตัว generator backup กรณีไฟตกหรือฉุกเฉิน สัดส่วนของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจะเป็นคนไทย 40%และชาวต่างชาติ 60%ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าทำในนามบุคคล 80%และบริษัทอีก 20%ครับ ส่วน Key Driver ของธุรกิจนี้คืออยู่คอนโดแล้วไม่มีพื้นที่เก็บของ หรือมีอยู่แล้วแต่เก็บไม่เพียงพอ ลูกค้าบางคนต้องการเก็บของที่ส่วนตัวมากๆ ของที่มีคุณค่าทางจิตใจ หรือเป็นการเก็บของในช่วง renovate บ้าน รวมถึงบริษัทที่ต้องการจัดเก็บเอกสาร สต็อกของ หรือว่าต้องการจดอย. iStore ยังมีบริการ iStore Go Door to Door Storage เป็นบริการพื้นที่เก็บของส่วนตัวแบบถึงบ้าน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเก็บของเป็นชิ้น ไม่อยากเดินทาง ไม่อยากเก็บของด้วยตัวเอง ทีมงานของเราจะเข้าไปดำเนินการแพ็คขนย้ายจัดเก็บและส่งคืนเมื่อลูกค้าต้องการผ่านออนไลน์แพลตฟอร์ม เปรียบเสมือนการเก็บของไว้บนคลาวด์ซึ่งบริการนี้จะเป็นการ unlock ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง และยังสามารถจัดเก็บได้อย่างไม่จำกัด นอกจากนี้บริษัท Storage Asia ยังมี service ที่ช่วยส่งเสริมการเติบโตของบริษัทในแง่มุมอื่นๆอีกด้วย License Unmanned Storage เป็นบริการตู้เก็บของภายในคอนโด เพื่อที่ลูกค้าจะได้มีพื้นที่เก็บของโดยไม่ต้องเดินทาง Storage Management เป็นการรับจ้างบริหารพื้นที่สำหรับ landlord ที่ต้องการมี Self Storage แต่ไม่ต้องการทำเอง Self Storage Design and Construction ออกแบบก่อสร้างและติดตั้งธุรกิจ Self Storage ให้กับลูกค้าแบบครบวงจร ทั้ง 2 โมเดลนี้ทางเราก็ยินดีทำสัญญา partner ทั้งในรูปแบบ Landlord เป็นผู้ลงทุนเอง 100%หรือทำการ Joint Venture กับทางเราได้ครับ Space Rental เรามีบริการให้เช่าพื้นที่ค้าปลีกและอาคารสำนักงาน ภายในสาขาของเราเพื่อเพิ่ม traffic ให้กับลูกค้าในพื้นที่ Storage ครับ Business Model ทั้งหมดนี้ทำให้เรามีรายได้รวมในปี 2024 150 ล้าน ซึ่งมากกว่าปี 2023 ถึง 53%และทำกำไรสุทธิได้อยู่ที่ 17.24 ล้านบาท หากทุกท่านสนใจธุรกิจของ i-Store สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ด้านล่างนี้ หรือสามารถสแกน QR Code เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ